โอ้
อุ๊ยทำไมไม่กดเล่า
สวัสดีค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วนะคะจบไปแล้วก็คือ gen 1กับ gen 2อาทิตย์นี้เราจะมา gen 3กับ gen 4
วันนี้เรามีสมาชิกใหม่เรามีสมาชิกใหม่ ที่เก่งกาจมากๆเลย
คนนี้เราแบบ
ต้องยอมแพ้
ยอมเขาไม่ได้
ไม่เราแบ่งทีมแม่นี่หนึ่งทีมนี่
ได้นะเปล่าไหม
เริ่มเลยเพลงแรกถ้าไม่รู้จักพวกเธอลาออกจากการเป็นเมียลาออกจากการเป็นแม่ไปได้เลย
อุ้ยอะไรอ่ะ
BTS
BTS ถูกต้องเพลง
อะไรวะ
ไดนาไมต์
เราชื่อเพลงไม่ได้เดี๋ยวไหม
คนละครึ่งคะแนนนะจ๊ะ มาอันที่สองเพลงผู้หญิง
What in Love TWICE ค่ะ
ไม่ใช่
เพลงนี้บอกก่อนพวกเธอก็ต้องรู้จักถ้าพวกเธอไม่รู้จักพวกเธอไม่ใช่ติ่งเคป๊อป
แบ็คพิงค์ดูดูดู
ถูกต้องค่ะ
โอ้
เฮ้ย
<laughs>
ไซโค Red Velvet
เขาแบบว่า อินโดแรกมาเขาตอบได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะมาฝั่งผู้ชายบ้างอันนี้เป็นวง ผู้ชายมีผู้ชายหลายๆคนเป็นวงที่ไม่มีวันแก่มีผู้ชายเยอะมาก
Super Junior
เพลง Super Junior มัน gen ที่แล้วนี่ gen 3 gen 4
โดนเลือก
มะนาวมะนาวสิมะนาว
ใบก่อนวงนี้ก็คือมีผู้ชายแบบ10 กว่าคนวงแบบเซอะไรนะเซอะ
SEVENTEEN
SEVENTEEN ถูกต้องชื่อเพลงอะไร
ไม่รู้อ่ะ
อะไรมีคำว่าอยู่
อะไรคือว่าอยู่
ไอ้ที่ตอบว่าอะไร เฉลยหน่อยดิ
เฉลยเฉลย
ชื่อเพลงว่าอะไรวะ
อ้าว
โดยู
Adult You ป่ะ Adult You Adult You
กูจะพูดจมูกว่าอะไรวะ
Eleven Diver
Eleven ถูกต้อง
วง
น้องวนยอง
น้องวันยองอ่ะ
น้องวนยองไอ
ไอจือ
ไม่ใช่อาจูวอน
ไอปะ
ถูกต้องค่ะ
จะตอบผู้หญิงได้แล้ว
เพลงนี้พวกเราก็ต้องตอบได้มันดังดังใน TikTok
ใน TikTok
อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเจเชอร์
ถูกต้องค่ะ
เลเวลเอสตา
แล้วมัน
โต๊ะโต๊ะพังแล้ว
Level 저 너머의 문을 열어 next level.
อุ้ย
ทอมบอยเจโด
Yeah, I'm tomboy.
พี่ต้องขอโทษน้องๆด้วยนะคะ
แล้ว
สติกเกอร์ของ NCT 127
ถูกต้อง
ตอนแรกเราอะนั่งไกลนะ
วงนี้เขาเรียกวงลูกสาว
ลูกสาวลูกสาวอีกแล้วอุ้ย
อาอิชชี่ดอลลาร์ดอลลาร์
ถูกต้องค่ะ แกเพลงนี้พวกแกก็ต้องรู้จักถ้าไม่รู้จัก
ล้างอ่อนแยะ
พูดแล้วมันกดดันนะจริง
อุ้ยขอโทษที่รู้ไป
ๆจะไลก็เซเว่น
ต้องค่ะ
지금처럼 만만만만만만 웃어주면 난난난난난
อันนี้พวกเธอก็น่าจะรู้จัก
ได้ไหมได้ไหมห้า
ของ ของไอคอนอะ
ก็ไอคอนถูกต้อง
แต่ว่าเพลงอะไรนะ
5 4
อะไรนะ
3
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว
อะไรซีโยริต้า
ขอโทษเลย เอาอะไรมะนาว
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ขออยู่ในชานตัวเองไว้ก่อน
เร็วไอคอนเพลง
Scenario
เออเดี๋ยว
Love Scenario
ถูกต้องค่ะ
กลัว
볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말
ฉันให้วงผู้ชายเธออีกวงผู้ชายพวกเธอคือคืน
อุ้ยโพลารอยเลิฟเอ็นไทเพน
ถูกต้องค่ะ
It's like a Polaroid
เขาแบบ
ขอโทษ
เขาคือคืน
เขามีแหงว่ะ
อ๋อ น้องไม่หยุด
ค้างเลย
ขอโทษน้องค่ะน้องค้างค่ะ
โอเค
ต้องขอโทษน้องเอ็นไอเพนด้วยน้อง
เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
เพลงนี้ คือเป็นแบบว่าโซโล่เดี่ยว
โซโล่เดี่ยวดู
ว่า
โซโล่เจนนี่
ถูกต้องค่ะ
나는 solo.
เพลงนี้เพลงผู้หญิงยังเหมือนเดิม ดังใน TikTok
ซูมเจสซี่
ถูกต้องค่ะ
I see you
แรงมาก
สี
I see you looking at my PIC. I know.
ไป
โอ้ยดิฉันทำไมไม่ทันพี่ก้าวเลยอ่ะ
Oh my gosh ดันชิโนมาซาเรสเอสปา
I'm a killer 널 깰 아직도
มา
เราต้องรวมหัวกันแกล้ง
ฉันจะให้เพลง
เดี๋ยวนะ
เพลงผู้ชายอันนี้อาจจะไม่รู้จักแต่ว่าเพลงนี้ก็ดังอยู่ไม่รู้จะรู้จักไหม
เดี๋ยว
Stray Kids
ถูกต้องค่ะ
ชื่อเพลงว่า
ไม่รู้อะที่มันมีลูกไฟเยอะๆอะไอ้กอดเมนู
ถูกต้องค่ะ
เราจะ
เดี๋ยวบิ๊กแบงแล้วเมื่อกี้เนี่ย
แข่งขันกันดุเดือดนะจ๊ะ เพลงนี้ทำไม่ได้ ลาออกไปเลย
โอ้ย
Hot Sauce ของ NCT Dream
ถูกต้องค่ะ
พลังคุณแม่มันแข็งแกร่ง
คุณแม่
จริง
เพลงนี้กลับมาอีกแล้วกับวงนี้
โอ้ย
รัตตาตาของเจดอล
ถูกต้องค่ะ
I love you 널 위한 노래를 해 깊게 더 빠지게
จบคลิปนี้คือต้องซื้อโต๊ะใหม่
ริบบอนแบมแบม
ถูกต้องค่ะ
ลูกบีบคอแล้ว
ตายแล้วมันตอบได้ทุกเพลงเลยว่ะ เพลงนี้พวกเธอจะต้องอาจจะตอบไม่ได้
เอาพี่ก็ต้องมาแล้วป่ะ
Fearless เหรอ
ถูกต้องค่ะ
วงอะไรอ่ะ
คะชื่ออ่านยากวงนี้ เลเลมาเร็วมาเร็ว
เลสลบิม
ถูกต้องค่ะ
What you looking at? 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 What you
วงนี้ไม่รู้ว่ารู้ไหม ผู้ชาย วงนี้ชอบถอดเสื้อเวลาแบบว่าขึ้นตอนชอบถอดเสื้อกล้ามใหญ่มาก
ใครวะ
เอเอเอเลยนะเอ
เอที
ถูกต้องเอ
โอเอที
วงเลยค่ะ เอ้ยชื่อเพลงอะไรคะ
ไม่รู้ว่าเลือกแต่วงเอที
ได้ไหม น่าจะยากข้ามให้ละกันชื่อเพลงว่า Wonderland
เอาบันเดอร์แลนด์
เดี๋ยวต้องเติมเพลงแล้วเนี่ย เตรียมเพลงมา
โอ๊ย
ตายเดี๋ยวของเจสซี่
เจสซี่
นูนูนานา
ถูกต้องค่ะ
แจ็คสันมาเลย
เพลงนี้พวกเธอก็ต้องรู้จัก
มันนี่ลิซ่า
ถูกต้องค่ะ
ใครจะแย่งคุณ ใครจะแย่งคุณ
Give me the drop, some money, dropping all my money.
กี่คะแนน10แล้วเหรอ
90แล้ว
โอ้เขามา
ยอดไปเลยค่ะ
พี่ไม่อยากเล่นด้วย
เพลงยังไม่หมดเลยอ่ะ15ได้ปะ15ได้ปะ
ได้
15ใครจะไปตามเขาทันนะ
อุ้ยเขาก็มีแบบว่าแข่งๆกันอยู่เพลงนี้ เพลงเดบิวต์
โอ้โห
แบ็คพิงค์
เออ
ค่ะ อะไร
บูบายา
ถูกต้องค่ะ
Boombayah. Yeah, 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 Boombayah.
ไม่ประเด็นอะไม่รู้หรอกนะ อยากให้ insert ภาพคนใบ้มาก
จากแบ็คพิงเราก็ต้องเป็นวงนี้ปะ
ชวัยเจอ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 แป๊บนึงเจอ yes or no ใช่ไหม yes or yes
ในที่สุด
yes or yes or
เอาเลยเอาอะไรไป
สรอคอย
เอามา
เราคอยเวลานี้
ใครจะตอบใครจะตอบไหมชื่อเพลง ชื่อเพลงเมื่อกี้ผิดอ่ะ เพลง
อ่ะตอบสิเราตอบ
yes or yes
ถูกต้องค่ะ
yes or no ไปเป็นหนังเลย
고르지 몰라 준비해봤어 둘 중에 하나만.
มาเธอก็ต้องมาเพลงนี้นะ
เดี๋ยวไปอยู่นั่ง
ไป
หนึ่งสอง
ถูกต้องค่ะ ชื่อเพลง
ร้องได้อะแต่ไม่รู้
เอามา
Bad Boy
รู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวโอ้ย
너도 아닌 척해도 넌
ผู้หญิงเราก็จะนั่งเพียบเรียบร้อย
นี่ไงฉันกำลังจะเอาใจให้พวกเธอ
Cherry Bomb NCT 127
ถูกต้อง
อะไรวะ อุ๊ยไม่กดเล่า
เอาแบ่งทีมแล้วแบ่งทีม
มาเพลงนี้ไม่รู้พวกเธอจะได้ไหม
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเปล่า
ตอนนี้ไม่แล้วตอนนี้กำลังเข้าภวังค์อยู่
เฮ้ยเกิด
ก็เซเว่น
ถูกต้องค่ะ ถ้าชื่อภาษาเกาหลีอ่ะคือแบบเนี่ยมัน
โอ้ยเมื่อกี้จะนึกชื่อเพลงได้แล้วพอ
อยู่เรียกฉันเรียกชื่อฉัน
ไม่เนี่ย
ถูกต้องค่ะ
นึกถึงหน้านี้เลยอะคอยไม่เนี่ย
ถ้าลำไทย
Wannabe ของอิชชี่
ถูกต้องค่ะ
잔소리 stop it. 알아서 할게. 내가 뭐가 돼.
ไลออนเจียเดา
ยังไม่ทันได้ยินเสียงเลย
ยังไม่ได้ยินเสียงเลย
อู้เลยอะ
เสียงมาเหรอ
เอามันเป็นตึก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 อู้
ยังไม่รู้เลยอะ
ไม่ยังไม่ได้ยินเสียงตึกอะไรด้วยซ้ำเลย
난 나의 눈을 가리고 음악에 몸을 맡기고
ไอโซนพนาอะไรวะพานาโรนอลพาราโนมอลใช่ไหมใช่พาราอะไรวะ
พาโน
เออพาโนรามอล
ต้องค่ะไอโซนพาโนรามา
Take a panorama 깊은 어둠 속 빛나는 별처럼 우린 어디
ชื่อเพลงมันยาก
มันโคตรยาก
2 3 4 5ครบแล้ว
เก่งมาก
91 วิ
เราได้ผู้ชนะกันแล้ว
มงค่ะ
ก็เพลงผู้หญิงทั้งหมดอ่ะอยู่ตรงนี้
คือเพลงผู้หญิง
แต่ว่าเนี่ยผู้ชายอาหารสามอยู่
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้จบคลิปไปแล้วแล้วเราก็ได้ผู้ชนะคนใหม่ไปแล้วนะคะ
เจ้าแม่โอเคป๊อไปเลย
สำหรับคลิปหน้าเราจะไปทำคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
เย้เอามาเลย
บ๊ายบาย